สวัสดีครับวันนี้ดูไปทำไปมีวิธีการประกอบ โครงข้างเตียงอาบแดด มาฝากทุกท่านนะครับ อันนี้จะเป็นการประกอบด้านข้างของเตียงอาบแดดแบบตรงนะครับมีพิงหลัง ความกว้างของเตียงตัวนี้อยู่ที่65เซนติเมตรแล้วก็ความยาวที่200เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความสูงของเตียงไม่รวมเบาะ30เซนนะครับ แล้วก็ขนาดพิงหลังนะครับจะมีความสูงที่75เซนนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะตัดเหล็ก มาก่อนนะครับมีความยาวที่2เมตรเป็นขอบด้านบนนะครับแล้วก็ขอบด้านล่าง ความยาวที่1เมตร96เซนนะครับความยาวของขา ที่28เซนนะครับแล้วก็ เหล็กที่ผมจะค้ำด้านในของขาอีกรอบหนึ่ง มีความยาวที่21เซนนะครับ แล้วก็ขอบของเตียงตัวนี้จะมีความหนาที่7เซนครึ่งนะครับแล้วก็ลูกตั้งข้างใน ที่ผมวางด้านในนะฮะจะมี ความยาวที่3เซนครึ่งนะครับ เราจะเริ่มจากการประกอบขาก่อนนะครับ หัวท้ายนะครับ นะครับแล้วก็ผมจะประกอบขาก่อนแล้วก็วางลูกตั้งไว้นะครับ เพื่อให้ได้ขนาดที่เสมอกันนะครับ ผมจะวัดเข้าไปอีก5เซนนะครับ วัดจากด้านนอกเข้าไปข้างในนะครับ5เซนแล้วก็วางเหล็กค้ำขาด้านในนะครับ เหล็กตัวนี้ครับ21เซนนะครับ21เซนครึ่ง เราจะได้เป็นรูปขาสามเหลี่ยมนะครับ วางเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับหัวท้าย แล้วก็ทำการติ๊กเหล็กไว้นะครับ ผมจะติ๊กเหล็กไว้แล้วก็มาไล่รอยเชื่อมไล่แข็งทีหลังนะครับ ทั้งสองด้านนะครับบนล่างนะครับ ติดเหล็กส่วนขาหัวท้ายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดเข้ามา 60 เซนนะครับ เพื่อวางลูกตั้งนะครับ แล้วก็วัดเข้ามาอีก1 เมตร 20 เซนนะครับ เพื่อวางลูกตั้งตัวที่2นะครับ แล้วก็วัดจากด้านหัวเข้าไป อีก 40 เซนนะครับ เพื่อวางลูกตั้งตัวที่3นะครับ แล้วก็ทำการติ๊กไว้นะครับ อันนี้เป็นการทำโครงเตียงขอบข้างเตียงตรง นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะทำแบบนี้2ตัวนะครับ เป็น2ข้างซ้ายขวานะครับ เป็นการประกอบเตียง1ตัวนะครับ ส่วนลูกตั้งตัวที่3ที่อยู่ด้านหัวนี้เพื่อรองรับ พิงหลังของเตียงอาบแดดนะครับ ที่สามารถปรับระดับได้นะครับ ซึ่งผมจะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ